สวัสดีครับ เกี่ยวกับบัญชีธุรกิจ Facebook ผมขออนุญาตให้ข้อมูลไม่ใช่การสอนนะครับ เป็นทัศนะส่วนตัว ควรใช้วิจารณญาณ เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนกฎนะ อันดับแรกลงชื่อเข้าใช้ Facebook ในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ต่อไปพิมพ์ตัวจัดการโฆษณานะครับ ควรที่จะเลี้ยงบัญชีโฆษณาขั้นต่ำนะครับ สัก สอง สัปดาห์ก่อนที่จะเปิดบัญชีธุรกิจนะครับ ผมอัดคลิปเดือนสิงหาคมปี หกสี่ มีความอ่อนไหวหรือ sensitive มากนะครับในการเปิดบัญชีธุรกิจ เปิดเฟซปุ๊บ แล้วเปิดธุรกิจปั๊บ ช่วงนี้คือปิวแน่นะครับ ไม่ว่าจะเฟซจริงเฟซอวตารอะไรก็แล้วแต่ครับ มันมีการเลี้ยงการสร้างเอาที่คุณเข้าใจ ถ้าถ้าใครต้องการเรียนรู้ในกลุ่มของผม หรือต้องการให้ผมเป็นที่ปรึกษามุมซ้ายหน้าจอนะครับ ผมจะไม่เว่นเวอร์ว่าสมัครเฟซยังไง คลิปมาฝากในช่วงท้ายหรือ end screen นะครับ กดไปดูเพิ่มเติม คุณต้องสร้างอันดับแรกคือบัญชีโฆษณาและมีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะครับ เลี้ยงบัญชีโฆษณาธรรมดาในยิงแอดธรรมดาจ่ายเงินมันไปสัก สอง สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมสังเกต สาม ขีดมุมซ้าย เลื่อนหาคำว่าตั้งค่าธุรกิจนะครับ คลิกเข้าไปขั้นตอนต่อไปสร้างบัญชีธุรกิจครับ คลิกเมนูมุมซ้ายในตัวจัดการโฆษณาของคุณ เลื่อนหาคำว่าตั้งค่าธุรกิจ โอเค เมื่อเจอแล้ว คลิกรูปฟันเฟืองตั้งค่าธุรกิจครับ เมื่อคุณ เมื่อคุณมีเจ้า เมื่อคุณมีธุรกิจเรียบร้อยจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับ เพื่อบริหารจัดการธุรกิจของคุณ แต่แต่ในกรณีของคุณผู้ชมคือยังไม่เคยมีบัญชีธุรกิจเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าการสมัครธุรกิจทำยังไง กรอกอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าต้องการสมัครธุรกิจเพิ่มเมื่อคุณบัญชีเรียบร้อยแล้วแบบนี้คือคลิกสัญลักษณ์โปรไฟล์ธุรกิจตรงนี้นะครับ โอเค คลิกตรงนี้ คุณอาจจะต้องออกจากระบบ ออกจากธุรกิจนี้ก่อนเพื่อที่จะสมัครเพิ่มนะครับ คลิกออกสัญลักษณ์ออกจากระบบตรงนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่เคย คนที่ยังไม่เคยสร้างธุรกิจก็จะเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับ ก็คลิกสร้างบัญชีได้เลย ให้ใส่ชื่อธุรกิจนะครับ ชื่อของคุณครับ อีเมลบริษัท พยายามให้อีเมลตรงกับบัญชีเฟซนะ ตัวใดก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสครับ ก็จัดไปสร้างชื่อธุรกิจของเรานะ ผมตั้งชื่อว่า ติวเตอร์ฟิล์ม กวดวิชาออนไลน์สำเร็จแล้วนะครับ ก็กดเรียบร้อยนะครับ นี่ไงมันแจ้งสีแดงขึ้นมาเลยเชียว ตรวจสอบเพื่อยืนยันดำเนินการต่อก็ไปที่ใน inbox mail ของผมนะ เข้าตรงนี้นะครับ Gmail ผู้ชมอาจจะหาไม่เจอนะครับ ก็ลองคลิกในหัวข้อกล่องจดหมาย refresh ใหม่ หรือไปที่คลิกเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่อีเมลทั้งหมดนะครับ หรือจดหมายขยะลองดูนะ เดี๋ยวผมลองคลิกจดหมายขยะ เมื่อตะกี้ใช่เลยอีเมลทั้งหมดนะครับ ก็แค่คลิกปุ่มยืนยันเลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับเขาก็จะเปิดเข้าสู่หน้าธุรกิจใหม่ของคุณทันทีครับ เออเพิ่มผู้คน เพิ่มเพจ เพิ่มการชำระเงิน สาม สามส่วนหลักๆก่อนนะ ยิงได้โดยไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับ เขาอารุ่มอร่วยให้พอสมควรอยู่นะ แต่ในอนาคตอาจจะต้องยืนยันธุรกิจก่อนยิงนะครับ เพิ่มเพจ เพิ่มวิธีการชำระเงินให้กับธุรกิจนี้นะครับ ก็ตั้งค่าไปตามนั้นเลย คลิกเมนูสามขีด หรือจะคลิกตรงกลางหน้าจอนะครับ ไปที่ตั้งค่าธุรกิจได้เลยนะครับ เขาเขาจะมีขั้นตอนเช่น ยังไม่มีบัญชีโฆษณาใดๆเลย เราก็ต้องเพิ่มบัญชีโฆษณาใช่ไหมครับ ก็คลิกเพิ่มได้เลยครับ คลิกเพิ่มบัญชีโฆษณาครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็น ไอ ดี บัญชีโฆษณา ก็อาจจะเป็นบัญชีที่เคยยิงโฆษณามาก่อน ก็สามารถที่จะคัดลอก ไอ ดี นำมาวางตรงนี้ เออช่างมันเถอะ แต่สรุปว่าเป็นการเพิ่มบัญชีโฆษณาที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ในการเพิ่มตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีโฆษณาใหม่ ลองคลิกนะครับ ผมแนะนำให้คลิกสร้างบัญชีโฆษณาใหม่ดีกว่านะครับ ดูโซนเวลานะครับ สกุลเงิน ชื่อบัญชีก็ตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ฟิล์มสองแล้วกัน บัญชีโฆษณาบัญชีแรกคือชื่อว่าฟิล์มฟิล์มผมจำได้อ่ะบัญชีนี้ชื่อว่าฟิล์มสองสองสองอ่ะจำบัญชีโฆษณานี้จะใช้สำหรับธุรกิจของฉันครับ ก็คลิกสร้างได้เลยนะครับ ในธุรกิจใหม่เออประมาณนี้นะครับ เพิ่มผู้คนและตั้งค่าสิทธิ์ในในการอนุญาตนะครับ ต้องเพิ่มผู้คนสักหนึ่งคนก็คือเพิ่มตัวเราเองนั่นแหละครับ บัญชีที่เราเคยเปิดบัญชีโฆษณาที่เป็นแอดมินนะครับ คลิกให้สิทธิ์ทุกอย่างเลยนะครับกำหนดครับ สร้างบัญชีสำเร็จแล้วนะครับ เป็นบัญชีธุรกิจใหม่ เขาจะนำพาไปเพิ่มข้อมูลการชำระเงินเป็น step step ไปนะครับทำตาม step ก็คลิกไปเข้าสู่กระบวนการเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับเราไปดูหัวข้อของมันมันจะอยู่ตรงไหน คิดอะไรไม่ออกให้กดเมนูสามขีดนะครับ คุณก็สามารถที่จะคลิกไปในส่วนการเรียกเก็บเงินไงครับ สามารถที่จะเพิ่มบัญชีโฆษณาเข้ามาในธุรกิจของคุณโดยค้นหา ไอ ดี เมื่อ ไอ ดี หรือชื่อนะครับ เมื่อค้นเจอวาง ไอ ดี ลงไปแล้วค้นมีคำขอส่งไป แล้วฝั่งนู้นนะครับ กดยอมรับ แล้วก็จะสามารถเข้ามามีบัญชีโฆษณาเข้ามาในธุรกิจใหม่นี้นั่นเองนะครับ การเพิ่มคนการเพิ่มการชำระเงินต่างๆนี่ก็คือเป็นการสร้างบัญชีธุรกิจขึ้นมาแล้ว แล้วจะยิงแอดยังไงในบัญชีธุรกิจนี้ก็คลิกสามจุดเอ้ยคลิกสามขีดเมนู แล้วไปที่ตัวจัดการโฆษณา ก็คลิกสร้างสร้างแคมเปญใหม่ในบัญชีธุรกิจใหม่นั่นเองครับ แล้วต้องการสลับบัญชีทำไง คุณสังเกต คุณสังเกตรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็คลิกสลับบัญชีได้เลย ธุรกิจแรก ตรงนี้ฮะ ชื่อว่าฟิล์มหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย คือบัญชีธุรกิจแรกนะครับ ก็คลิกสลับ สมมติผมคลิกสลับตรงนี้ ในฐานะบัญชีธุรกิจของตรงนี้นะครับ ชื่อว่าฟิล์มฟิล์มหนึ่งนะครับ ที่ผมสร้างใหม่คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ฟิล์มสองสองสองนะครับ ตั้งค่าธุรกิจบัญชีนั้นก็คลิกคิดอะไรไม่ออกให้คลิกคลิกสามขีดนะครับ ก็คลิกตั้งค่าธุรกิจนะครับเนี่ยฟันเฟืองสัญลักษณ์ตั้งค่าธุรกิจก็กลับไป เพิ่มบัญชีโฆษณา เพิ่มผู้คนหรือยัง เพิ่มเพจหรือยัง เพิ่มวิธีการชำระเงินหรือยัง เพิ่มเพจเข้าไปในธุรกิจ ก่อนจากกันไปนะครับ ระวังหัวข้อหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือ การเพิ่มบุคคลหรือว่าเพิ่มเพจที่เป็นสแปมเข้ามาบัญชีของคุณก็จะปลิวละลิ่วลงนี่ข้อหาหนักมากนะครับ การเพิ่มผู้คนการเพิ่มเพจที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามาในบัญชีธุรกิจของคุณ ก็แชร์ประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้ในการสร้างบัญชีธุรกิจนะครับ สร้างธุรกิจใหม่ สร้างธุรกิจเพิ่ม แล้วบัญชีธรรมดาเนี่ยจะสร้างได้แค่สองธุรกิจ แต่ว่าถ้าคุณจ่ายเงินเขาไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็สามารถสร้างธุรกิจเพิ่มได้หลากหลายธุรกิจนะครับ แล้วเจอกันในเรื่องราวของ Facebook ไลน์ YouTube และโซเชียลอื่นๆ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับยินดีให้บริการครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ